สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมลุงพลมาจะมาเสนอ นะครับ สมุดเล่มเขียวครับ วิธีการปรับปรุงทะเบียนนะครับ ช่วงนี้ เขาปลูกข้าวปลูกนาทางภาคเหนือกันนะครับ และลงทะเบียนกันและยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็บางคนก็ตกค้างตกหล่นแบบเขาไม่เข้าใจนะครับ กรอกข้อมูลอะไรไม่ถูกต้อง จะให้เจ้าหน้าที่กรอกคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับ เจ้าหน้าที่กรอกกรอกไม่หมด คือเอกสารที่เขาใช้ปรับปรุงข้อมูลขึ้นทะเบียนนะครับ ก็มี หนึ่ง ถ่ายเอกสารหน้าสมุดเล่มเขียวนะครับ เล่มนี้นะครับ ถ่ายออกมาเป็นหน้าเจ้าของชื่อ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็สอง นะครับคำร้อง คำร้องขอปรับปรุง ข้อมูลเกษตรกรนะครับ ปรับปรุงทะเบียนนะครับ เราปลูกนาปลูกลำไยนะครับ นี่ครับ หนึ่งแผ่น และสามโฉนดที่ดินนะครับ ที่มีโฉนดหนึ่งแผ่นนะครับ และที่ที่ไม่มีโฉนด ก็สามารถถ่ายพิกัดแอปลิงแบบนี้นะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ นี่ครับ เอาละครับ แล้วก็เอกสารนะครับ มีอยู่เท่านั้นแหละ และในเมื่อเอกสารสิทธิ์ที่ดินนะครับ แบบเราในกรณีเช่าไปทำของคนอื่นนะครับ ในชื่อของคนอื่นเขาจะมีตารางบอกให้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ เนี่ยหัวข้อมันมีอย่างนี้นะครับ แบบปรับปรุงทะเบียนนะครับ ข้อปรับปรุงขึ้นทะเบียนและ และขึ้นทะเบียนเกษตรกรรายใหม่นะครับ มันจะมีสองหัวข้อนะครับ เราก็ปรับปรุงทะเบียนนะครับ ลงวันที่ที่อำเภอว่าการอำเภออะไรให้เรียบร้อยครับ ชื่อนายนางนางอะไรก็ลงไปเลยครับ บัตรประชาชนหมายเลขบัตรประชาชนก็กรอกไปวันเดือนปีเกิดนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับโสดสมรสอะไรก็เกาะเกาะลงไปนะครับ ที่อยู่ นะครับ ตามสมุดเล่มเขียวนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันของ บัตรประชาชนของคนลง ลงในสมุดเล่มเขียวเนี่ยครับ ของชื่อเจ้าของสมุดเล่มเขียวเนี่ยเขียนหน้านี้เลยเพราะเราเป็นคนขึ้นทะเบียนนะครับ ก็ประกอบอาชีพอะไรก็เกาะเกาะไปไอ้ข้อมูลเนี่ยช่องนี้ครับ ข้อสามนะครับ ไม่ต้องเขียนแล้วครับ ข้อสามนี้เว้นไว้เลยไม่ต้องกรอก เพราะเป็นของเจ้าของสมุดเล่มเขียวอยู่แล้ว อันนี้มันของรุ่นเก่านะครับ มีรายละเอียดหน่อยนึง แต่รุ่นใหม่เขาทำมาแค่สองแผ่นเองนะครับ สองแผ่นคือแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองนะครับ ถ้าคนมีหลายแปลงก็ต้อง ทำ สองใบสามใบถ่ายเอกสารมานะครับ ถ้าคนมีแปลงสองแปลงไม่มีปัญหาครับ และที่อย่างหนึ่งหมู่หนึ่งสมมติว่ามี มีพื้นที่เราอยู่หมู่หนึ่งนะครับ แต่พื้นที่เราอยู่หมู่สองหมู่สามมีสามแปลงนะครับ ต้องทำมาสามชุดนะครับ เพราะแต่ละชุดต้องให้พ่อหลวงบ้านผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านได้เซ็นนะครับ หรืออกมนะครับ แต่ละหมู่บ้าน เซ็นเซ็นเซ็นแล้วก็เอาไปส่ง สำนักงานนะครับ คือเราต้องกรอกแปลงที่หนึ่งของเราอยู่ที่ไหนเนาะ เป็นโฉนด ถ้าเป็นโฉนดไม่มีปัญหาครับ เป็นโฉนดของเจ้าของสมุดเล่มเขียวไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นโฉนดของชื่อของคนอื่น ให้ท่านจดหมายเลขบัตรประชาชนของเจ้าของโฉนดที่ดินนะครับ ใส่มาใน หน้านี้ด้วยนะครับหน้านี้จะมีเจ้าของเอกสารสิทธิ์เนี่ยครับลงตรงนี้ บางคนก็เอาลงไปเจ้าของเล่มเขียวนะครับลงมันไม่ถูกต้องนะครับในเมื่อเราเช่ามาแต่ถ้าว่าเป็นที่ของเรา ที่ชื่ออะไรตรงกันหมดไม่มีปัญหาครับนั้น นี่พูดถึงในกรณีที่เอาของคนอื่นมาทำนะครับ เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เราต้องลงกรอกข้อมูลเจ้าของที่ อะไรนี่ก็กรอกให้หมดตามเนี่ยครับกี่ไร่ปลูกวันที่เท่าไหร่ข้าวพันธุ์อะไรนี่ก็ลงรายละเอียดเนี่ยครับเก็บวันเก็บเกี่ยวอะไรเนี่ยลงให้เรียบร้อยนะครับเพราะเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้ครับ คนทำตอนที่รู้ข้อมูลครับลงให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็พอลงเสร็จเราก็ลงชื่อเกษตรกรจุดแรกนะครับ และจุดที่สองคือผู้นำชุมชนนะครับ นี้ต้องให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นหรืออกมนะครับ ถ้าอยู่หมู่หนึ่งก็ให้อกมผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเซ็นถ้าอยู่หมู่สองก็ต้องให้หมู่สองเซ็นแต่ต้องทำเป็นอย่างละชุดละชุดไปนะครับมันจะไม่มั่ว นะครับ โอเคครับ แล้วก็ในกรณีที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับให้ท่านถ่าย แอปลิงมานะครับ ถ่ายพิกัดแอปลิงมาเป็นแบบนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็สามารถขึ้นทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นสามารถเผื่อมีรายได้ รัฐบาลช่วยเหลือค่าข้าวค่าอะไรต่อปี เขาก็ได้ตังค์กันนะครับ ได้ตังค์มาช่วยเหลือก็ดีแล้วครับรัฐบาลได้ช่วยเหลือเขา ก็ได้ซื้อปุ๋ยซื้อยานี่แหละครับ นี่ครับไม่ต้องสนใจหัวหัวของผมเพราะมันร้อนครับหัวเลยโกนไม่ต้องสนใจครับ นะครับเอกสารนะครับกรอกให้ถูกต้อง ให้ถูกต้องสมบูรณ์นะครับแล้วเอาไปส่งเอกสารมันจะเร็วนะครับแล้วเจ้าหน้าที่บางครั้งเขามาเปิดบริการให้มาทำตามหมู่บ้านนะครับแล้ว เกษตรกรมันหลายคนเจ้าหน้าที่มาแค่คนสองคนมันก็เขียนให้ไม่ทันหรอกครับเราต้องกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่มีการเช็คเช็คไหนที่ถูกต้องเขาเอาเอาไป คีย์ข้อมูลเข้าระบบนะครับถ้าไม่ถูกต้องเราก็ต้องมาแก้กันอีกแล้วเอาไปส่งอีก ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ นะครับเอกสารสิทธิ์ที่ใช้นะครับมันไม่ยาก คือหนึ่งเนี่ยใบคำร้องเนาะ สอง ถ่ายหน้าสมุดเล่มเขียวนะครับมา ในก็หน้าสมุดเล่มเขียวแล้วก็สามโฉนดที่ดินนะครับ ถ้าเป็นของตัวเองไม่เป็นไรกรอกไปเลยตามโฉนดถ้าเป็นของคนอื่นหรือเช่าซื้อต้องเขียนหมายเลขบัตรประชาชนของเขา ในตารางนั้นด้วย เพราะ ข้อมูลเขาอยู่ในระบบอยู่แล้วถ้าเราเคยลงแล้วแต่ถ้าเรายังไม่เคยลงต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของที่ นะครับหนึ่งใบนะครับด้านหน้านะครับ ส่งมาเขาจะดูหมายเลขบัตรประชาชนว่าตรงกันไหมในกรณีที่เจ้าของตายก็ต้องใบบัตรมรณภาพแนบมาด้วยนะครับ แต่ถ้าชื่อของตัวเองไม่มีปัญหาอะไรสักอย่างครับ และพิกัดแอปลิง ถ้าทำถูกต้องเข้าระบบแล้ว ก็สามารถ เอาไป ใช้ในปีต่อต่อไปได้ถ้า ทางอำเภอเขาเช็คแล้วข้อมูลไม่ ไม่ไปทับซ้อนกับของใครนะครับเราสามารถลงต่อต่อไปได้โดยถ่ายเอกสารไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะครับ ไม่ต้องไปทำทุกปีนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากมีเอกสารแค่นี้ทำไว้เถอะครับขึ้นปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรถ้าเราไม่ไปปรับปรุงเขาจะตัดสิทธิ์เรานะครับ ภายในสามปีถ้าเราไม่ไปปรับปรุงเขาจะตัดออกจากระบบโดยอัตโนมัตินะครับ และการเยียวยาแต่ละปี ก็ต้องมีการไปปรับทุกปีการทำนาปลูกข้าวโพด ทำสวนลำไยสวนมะม่วงอะไรเนี่ยเขาเอาไปลงหมดนะครับแต่ต้องลงทุกปีนะครับ ผมเคยเถียงกับเจ้าหน้าที่เกษตรว่าทำลำไยแล้วทำไมต้องลงทุกปี เพราะ ที่จริงแล้วลำไยก็อยู่แบบเดิม เจ้าหน้าที่ว่าไม่ได้ต้องลงทุกปีเพราะว่าบางครั้งอาจจะเปลี่ยนมือกันไป เปลี่ยนมือกันไปก็ต้องลงเปลี่ยนมือไปนะครับ คนที่อยู่อย่างเดิมก็ส่งไปก็แค่เอกสารไม่กี่แผ่นแค่กรอกไม่กี่แผ่นก็คงไม่หนักหนาสาหัสในเมื่อเมื่อมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นมาเขาประกาศเป็นโซนภัยพิบัติเขาจะมีเงินช่วยเหลือมาเราก็ได้ใช้เงินตัวนั้นมาซื้อปุ๋ยซื้อยาเพราะปุ๋ยยาช่วงนี้มันแพงมากนะครับ ทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอะไรไม่สงสงสัยอะไร ไม่เข้าใจตรงไหนถามเลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ